สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับผม ทุกท่านนะครับPPFC ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ 27 นะครับพฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับผมยามดึกๆนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมไมค์นะครับผม Ce-anCe นะครับ U789 นะครับ XL นะครับ LL นะครับผม ตัวนี้ก็พร้อมชุดย้ายเสาหน้านะครับผม รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ผ่านมอก.เรียบร้อยนะครับ สวัสดีนะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอเบาเสียงนะครับ วันนี้นะครับ จะพามาชมไมค์ของ Ce-anCe นะครับรุ่น789 นะครับ XL นะครับสภาพสวยนะครับลูกค้า ซื้อมานะครับก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับก็แค่เทสเสียงอยู่ในบ้านนะครับก็เลย เปลี่ยนแปลงนะครับเป็นซับนะครับมาใช้เป็นอย่างอื่นๆนะครับทางร้านเราก็รับซื้อนะครับมาขายนะครับสินค้ามือสองคุณภาพนะครับผม นะครับลูกค้าซื้อไปนะครับ ในราคามือสองนะครับแต่ได้สินค้ามือหนึ่งไปนะครับก็ผมคิดว่านะครับชุดนี้นะครับ ครบแน่นอนนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างกะมือหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ ตัวไม้ผมก็ ถอดไปแล้วนะครับขออนุญาตนอนนะครับนี่ครับตัวไม้นะครับผมก็ประกอบไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับมาให้พี่ๆได้ชมเรียบร้อยนะครับนี่ครับตัวไม้นะครับก็จะมี ไม่ใช่ตัวไม้นะครับตัวรับนะครับตัวรับนะครับขออภัยนะครับตัวรับก็จะเป็น ชุดใหญ่เสาหน้านะครับข้างหน้าข้างหลังนะครับนี่ครับก็สติกเกอร์นะครับก็ยังอยู่นะครับนี่ครับ ไม่ขาดนะครับตีของคานินะครับเป็นของผ่านของคานินะครับ หน้าจอนะครับหน้าจอก็จะเป็นของหน้าจอดิจิตอลนะครับ มีไฟสวยนะครับเดี๋ยวผมลองอันนี้ครับอะแดปเตอร์นะครับนี่ครับถุงนะครับถุงก็ยังของ อันนี้เลยนะครับ ก็ยังของ ครบนะครับทุกอย่างอุปกรณ์นะครับ สินค้าต่างๆนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวราคานะครับมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผม มาชมสินค้าก่อนนะครับ ราคาบอกว่าจวดจ้าดแน่นอนนะครับ จับต้องได้ทุกท่านนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ จับต้องได้นะครับ พี่ๆนี่ครับตัวไมค์อยู่ข้างในนะครับ ก็จะเป็นตัวไมค์นะครับ มาดูตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์ ครับ ถุงนะครับนี่ครับครบทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นย้ายเสาหน้าแจ็คโฟนนะครับ นี่ก็ยังมีอุปกรณ์ครบนะครับนี่ครับนี่ อันนี้นะครับ สารในนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ครับ ตัวใหม่นะครับ นี่ครับ ใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งแล้วนะครับ ใหม่กว่านี้ก็ ไม่ได้ นี่ครับ สภาพยังกับมือหนึ่งนะครับ ถ้าจะเอาใหม่กว่านี้ก็หมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนมาให้ลูกค้านะครับ สุดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่นะครับนี่ครับ สวยนะครับ สวยนะครับนี่ครับ โอ้ตัวใหม่นะครับทั้งสองตัวนะครับนี่ครับสองตัวนะครับมาดู ตัวใหม่กันนะครับ มาดูตัวรับกันนะครับ แต่ผมก็จะออนไฟให้ดูนะครับ ออนไฟให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับ ผ่านมอกเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ใช้งาน jack phone ก็ได้นะครับนี่ครับ jack phone หรือจะเป็น XLR ทั้งสองฝั่งก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็เสียบได้เลยนะครับ ที่ต้องการนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ใช้มือเดียวนะครับ อีกมือนึงจับโทรศัพท์นะครับ ไม่รู้ว่าตัวตั้งกล้องอยู่ไหนนะครับ ขออภัยนะครับ เรื่อง อันนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผม ลองเสียบปลั๊กให้พี่ๆได้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ตอนนี้ปิดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดนะครับ เอ้ยนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ สวยนะครับ ตรง volume นะครับ volume สัญญาณเสียงนะครับ LR นะครับ สวยนะครับ แล้วก็หน้าจอดิจิตอลนะครับ หน้าจอมีไฟบอกนะครับ แล้วก็สัญญาณสามารถจูนขึ้นได้นะครับ จูนขึ้นได้นะครับ จูนขึ้นแล้วก็ ย้ายขึ้นนี้ได้นะครับ จะไปสัญญาณอื่นก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปีไฟดิจิตอลมาแล้วนะครับ สวยนะครับ ไอ้ยะนะครับ ราคานะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ เอาไปเลยนะครับ 3,000 บาทนะครับ ประกันก็ยังเหลือนะครับ ซื้อมายังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ 3,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านพี่ๆนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ รีบทักเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะครับ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ 0837398945 นะครับผม 0837398945 นะครับผม ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผม สภาพสวยนะครับกล่องครบคู่มือครบนะครับถุงนะครับอุปกรณ์นะครับเนี่ยครับ ว่าจะเป็นพวกสายย้ายเสานะครับเนี่ยครับถุงครบทุกอย่างนะครับผมประกอบนะครับใส่ตัวนะครับเนี่ย รีบจัดการนะครับราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามไปเลยมีหรือมีตัวไหนนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งที่ไม่ได้ใช้งานก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับผมก็จะขอนำจบคลิปนะครับ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทรีบเลยนะครับโทรมาได้เลยนะครับตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณ 3 ทุ่มนะครับโทรมาได้เลยนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับผม เวลานั้นก็ขออนุญาตนอนนะครับ บางท่านที่โทรมาตอนเช้าๆนะครับ6 โมง 7 โมงบางทีผมไม่ได้รับก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับผมโทรมาอีกรอบหนึ่งก็ประมาณ9 โมงเช้านะครับผมรับแน่นอนนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผมรีบจับจองได้นะครับ 3,000 บาทนะครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็จะขอนำจบคลิปสินค้าตัวนี้นะครับของ Ce-anCe นะครับ78นะครับ U789 นะครับ XL LL นะครับตอง L นะครับผม 3L นะครับ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับหน้าจอสวยนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับก็ไปเจอในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม